สวัสดีครับสำหรับพวกเราที่ดูมาตามลำดับนะครับโดยอย่างน้อยสุดก็ดูหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งมาแล้วก็จะเห็นนะครับว่าเกมนี้เนี่ยก็จะเริ่มเจาะไปที่รหัสต่างๆโดยเราจะเริ่มเจาะไปที่รหัสที่ สี่ทับสาม นะครับก็คือการเพิ่มพูนกำลังใจอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างมาที่เราบอกไปว่ามันจะมีในเรื่องของ แรงบันดาลใจอารมณ์ร่วมมีส่วนร่วมองค์ความรู้ภูมิปัญญาแล้วก็ปัจจัยเสริม ต่างๆที่จะช่วยให้ดีได้ง่ายเนี่ยเขาให้นึกต่อไปอีกว่าการพัฒนากำลังใจแรกๆเนี่ยกำลังใจเราก็จะไม่คุ้นเคยการให้กำลังใจตนเองความสามารถในการให้กำลังใจของตนเองของเราก็จะน้อยความสามารถในการทำสิ่งต่างให้ดีขึ้นเนี่ย ก็ยังน้อยอยู่ แต่หลังจากที่เราเล่นต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะอธิบายเริ่มทำเป็นตัวอย่างให้เห็นสรุปก็คือถ้าลองฟังซ้ำจริงๆเนี่ย ก็จะเริ่มไปเลือกไปเลือกอะไรบางอย่างแล้วทำได้โดยวิดีโอนี้ผมก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของ ไอ้การที่คนเราเนี่ยจะไปหาเงินก็คือเริ่มหาเงินจริงๆไปต่อได้ดียิ่งขึ้นซึ่งตัว สี่ทับสาม เนี่ยก็อยากให้คนที่จะทำได้ก็คือไปลองทำให้เข้าใจชัดเจนอะร้องอ๋อใน รหัสที่สี่ทั้งหมดอะทั้งทั้งทั้งสี่รหัสนะครับ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม สี่ทับสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวอย่างที่จะไปให้เกิดทั้งแรงบันดาลใจการมีส่วนร่วมการมีอารมณ์ร่วมการมีองค์ความรู้ภูมิปัญญาเนี่ยที่จะทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นเนี่ยในภาพรวมเนี่ย มันเป็นยังไงข้อที่หนึ่งมีอยู่แปดข้อนะครับเราคุยกันก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย แต่ต้องเข้าใจว่า มันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเมื่อไปประกอบกับสูตรสำเร็จที่หนึ่งกับสูตรสำเร็จที่เป็นขั้นแบบบ้านๆของผมอะ ที่ตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับอ่ะเรามาคุยกันนะครับข้อที่หนึ่ง ใครทำคนนั้นก็ได้ อยากให้ลองนึกจริงครับว่าท่านเชื่อคำนี้ไหม แต่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือนึกถึงเด็กหนุ่มซึ่งเท่ากันเลยสองคนเนี่ย แต่ความแตกต่างก็คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งอ่ะนั่งเรือมาอย่างยากลำบาก จากต่างแดนจากนั้นเนี่ยมาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าคนอพยพอ่ะ อีกคนหนึ่งก็คือเป็นลูกเจ้าของสวนผลไม้ที่จังหวัดนนทบุรีจุดที่ต้องให้คิดก็คือเด็กหนุ่มที่เป็นคนอพยพนั้นเขามีปัญหาคือถ้าเขาไม่ไปทำงานวันนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีข้าวกิน แต่เขาไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวเพราะว่าการที่เขาเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็เลยนึกอยู่เสมอว่าทำยังไงนะ ฉันถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็นึกแล้วไปทำอย่างนั้นน่ะ ในทุกๆวัน ทำทุกวันเลยนะทำอยู่ตลอดด้วยนะครับขณะที่แบกกระสอบข้าวสารเขาก็นึกว่าเราจะแค่แบกกระสอบข้าวสารเนี่ยมันก็แค่ได้พอกินนะมันไม่เพียงพอ เขาก็จะนึกและทำ อย่างต่อเนื่อง พูดง่ายๆแล้วกันนะครับแต่ลูกเจ้าของสวนมีมีลักษณะที่ว่าอ๋อ ไม่ต้องทำไม่ต้องนึกอะไรก็ได้ ยังไงคุณพ่อก็ต้องให้ทานข้าวอยู่แล้วมีข้าวกินอยู่แล้ว อาจจะมีเกเรบ้างก็ได้อาจจะถึงขั้นไปติดไก่ชนก็ได้นี่คือข้อที่หนึ่งใครทำคนนั้นก็ได้ นึกดูสิครับ อันนี้ไม่ใช่พูดถึงว่าเป็นคนจริงนะ เป็นเรื่องสมมุตินะครับ คนอพยพ เวลาผ่านไปอาจจะผ่านไปถึงรุ่นลูกก็ได้ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เขามีเงินสมมติว่า ห้าแสนล้านบาท แล้วก็มีที่ดิน ห้าแสนไร่ แต่อันเนี้ยมีคนที่มีเงินและที่ดินใกล้เคียงอย่างนั้นจริงๆครับ ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็คนที่เป็นลูกเจ้าของสวน เริ่มทยอยขายสวน รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ต้องทำงานพูดง่ายๆแล้วกัน ไปรับจ้างอ่ะ ไอ้คนที่มาจากคนอพยพอ่ะ แล้วก็ประมาณว่าหาเช้ากินค่ำ แล้วก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่ คือยังแทบจะไม่มีที่ปลูกอะไรด้วยซ้ำไปนะครับ อยากให้ลองนึกดูจริงๆครับ มันเป็นแค่ตัวอย่างสมมุติว่าใครทำคนนั้นก็ได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีชีวิตที่สุขสบาย บางครั้งเราก็ใช้กำลังเวลาที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่ได้ไปนึกไปทำในสิ่งที่เราจะทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดที่จะเป็นจุดดีขาขึ้น จุดดีได้ง่าย จุดดีไหลลื่น เราไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ แค่นั้นเองครับ ทุกคนเนี่ยเก่งเท่ากันหมดแหละ ยอดเยี่ยมเท่ากัน เพียงแต่ว่าการที่เราไม่ไปเพิ่มพลังในการนึกและการทำเนี่ย มันทำให้เรามีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับอันที่สอง ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ยิ่งฉลาดเล่นนะครับ ก็ยิ่งเก่งยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้อยากให้ไปลองนึกต่อดู มันจะมีทั้งสูตรที่เราฉลาด เติมความรู้สึกดี ฉลาดเติมอิทธิบาทสี่เข้าไป ฉลาดเติมสูตร ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่สี่ สี่สามแปด เข้าไป อยากให้ไปดูครับ ดูวิดีโอผม แต่ง่ายๆยิ่งเล่นยิ่งเก่ง มันเหมือนกับคนคนนึงอ่ะ ไปเล่นฟุตบอล สาม เดือนกับอีกคนนึงนะครับ ตั้งใจเล่นเป็นอาชีพเลยเล่นตลอด โอ้โห ฝีมือต่างกันเยอะนะครับ ต่อไปครับ ลองไปนึกจริงจังแบบหลากหลายมุมในเรื่องของการที่เราตายได้ แล้วมาเสริมกำลังใจ ทุกข้อนะครับ เอาไปเสริมกำลังใจ ลืมบอกไปนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สี่ ลองไม่ถึงจุด เราจะไม่รู้ครับ เราจะไม่ได้ไปสัมผัสและจับต้องจริงๆ อย่างที่ผมบอกว่าคนที่ไม่ไปลองให้ถึงจุดที่ ที่ ที่มันพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงอ่ะ จะไม่รู้ อันนี้อยากให้ยกตัวอย่างไอน์สไตน์ครับ ไอน์สไตน์เริ่มต้นจากเป็นเด็กที่คล้ายจะมีปัญหาเรื่องการเรียน อยากให้ไปลองดูเองนะครับ แต่การที่เขาไปนึกถึงสิ่งต่างๆ ด้วยสูตรคณิตศาสตร์ แก้ปัญหาอะไรที่เขาไม่รู้เนี่ย ด้วยสูตรคณิตศาสตร์อย่างมาก ทำให้เขาพัฒนาไปแบบเยอะมาก คนที่ไม่ได้ไปอยู่ในในสภาพของไอน์สไตน์ก็จะไม่มีทางรู้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสั่งเราจะใช้ตัวเราเองเนี่ย สมองและมือของเราเนี่ย ไปลองอะไรให้ไปถึงจุด เพื่อให้รู้นะครับ ต่อไปครับ ข้อที่ห้า ไอ้ที่บอกมาทั้งหมดที่บอกว่าสูตรนึกแล้วไปทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย โดยเริ่มจากวันแรกไปทำจริงๆเนี่ย มันจะเพิ่มพูนพลังการนึกและพลังการทำได้เนี่ยขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันต้องบ่อยๆ มันต้องนานๆ แล้วเราก็ต้องฉลาดที่จะปรับเปลี่ยนด้วย คือไม่ใช่ไปปรับเปลี่ยนแล้ว อย่างเช่นเราไปเรียกร้องให้คุณพ่อของเราเนี่ย ปรับเปลี่ยนบางอย่างเนี้ย มันไม่ใช่ สำคัญที่สุดก็คือ ทำยังไงเราเราถึงจะให้คุณพ่อเนี่ยยินดีที่จะปรับเปลี่ยน พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ เอาสบายๆนะครับ ข้อหก ของจริงคือจริงได้นาน จริงได้ต่อเนื่องจริงได้ตลอด ไปนึกดูครับ ต่อไปครับ ข้อที่เจ็ด เขาไม่เคยรู้มาก่อน อันนี้มันคือเกมวัดใจครับ ถ้าผมจะบอกว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตคือเกมวัดใจ เราเห็นสาวสวยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ ใจของเราจะเป็นยังไง เรามีโอกาสคดโกงเราจะทำยังไง อย่างเช่นโคลัมบัสคือคนที่ค้นพบทวีปอเมริกา แต่เขาไม่รู้มาก่อนนะครับว่าการที่เขาจะวิ่งเรือตัดตรงจากโปรตุเกสเนี่ยข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยไม่มีใครทำนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยกลัวว่ามันจะไม่มีฝั่ง แล้วทุกคนจะตายหมด เขาไม่รู้มาก่อน แต่เขาวัดใจเขาเชื่อมั่นว่ามันต้องมี เป็นความเชื่อมั่นลมๆแล้งๆจริงๆนะนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องวัดใจอย่างเช่นที่ผมบอกไปว่า ผมการบอกต่อวิดีโอเนี้ย คือผมส่งต่อไปไม่มีใครดู แต่ผมมีความกล้าครับ คือกล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะลองแล้วลองอีก จนมาถึงตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจริงใจครับ ผมรักประเทศไทยจริงๆ แล้วดามทำยังไงอ่ะพี่ครับ ผมทำวิดีโอมากี่วิดีโอแล้ว แล้วผมก็เริ่มแล้วจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะถามคนใกล้ตัวคนรอบข้างผมได้ว่าขนาดไหนนะครับ ก็ แต่ทั้งหมดมันคือเกมวัดใจครับ ลองนึกดูให้ดี แล้วที่บอกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่หนึ่งอ่ะ เราไปจริง จริงๆได้นานพอ พอนานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะติด ติดแล้วมันจะถึง มันจะมีความรู้สึก มันจะมีการที่เรารู้เราเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น เราทำได้ดียิ่งขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นมันจะมีสำนึกด้วย มันมีความตื่นตัวตื่นเต้นคึกคักกับมัน มันเหมือนกับมาดูวิดีโอผม เฮ้ยดูอะไรอะไม่เห็นรู้เรื่อง แต่ถ้าตั้งใจสิครับ ตั้งใจขึ้นมา ฟังซ้ำจด ลองจริงๆ ลองเอาไปขยายต่อจริงๆ มันเหมือนกับต้องเข้าใจนะครับว่าเด็กอนุบาลเนี่ยไม่มีใครกล้าจ้างไปทำงานนะครับ แต่เด็กอนุบาลที่ตั้งใจดีเนี่ย สุดท้ายสุดแล้วเขาก็กลายเป็นคุณหมอกลายเป็นที่คนที่มีความสามารถ เช่นนี้แล้วนะครับ ผมไม่เก่งหรอกนะครับ แต่ข้อมูลที่มีเนี่ย ถ้าเกิดเพราะพวกเราตั้งใจฟัง ตื่นเต้นตื่นตัวกับมันหน่อย ฟังซ้ำจด ลองจริง ลุยจริง ก็จะดียิ่งขึ้น แล้วสิ่งที่เวลาที่เราไปทำแล้วเรารู้สึกดี เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีด้วย เราเห็นว่าเราทำได้ดีด้วยเนี่ย เราจำความรู้สึกและจำสภาพที่มันดีนั้นน่ะ เหมือนกับล็อกไว้ ล็อกไว้ จากนั้นเนี่ยเราไปต่อจากตรงนั้น มันคือการต่อยอดจากจุดที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย มันคือหัวใจของการพัฒนา ผมจะยกตัวอย่าง ทั้งหมดนะครับ รวมถึงสูตรสำเร็จอะไรต่างๆ รวมถึงจากการที่ใส่ใจแล้วไปให้ถึงเนี่ย อยากจะบอกพวกเราว่า พวกเราสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกอย่างครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างการใช้เงินครับ ที่ ห้าทับห้า ที่บอกว่าเริ่มได้ เริ่มได้จริง เราไปต่อได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนเนี่ย อยากมีเงินจริงๆ ผมอยากจะบอกว่า ถึงแม้เราจะหาเงินไม่เป็นเลย แต่ถ้าเกิดว่าวันแรกเนี่ย วันนี้เลยนะครับ เราเริ่มไปนึกว่า เราจะหาเงินได้ยังไง แล้วไปหาเงินจริงๆ ช่วงวันหลักสิบก็คือวันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกสิบ วันที่เก้าสิบ มันเป็นห่วงของการที่เราอาจจะหาเงินไม่ได้ หรือเราอาจจะเริ่มหาเงินได้นิดๆหน่อยๆ แต่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราเคยกับการนึกแล้วก้าวไปหาเงินจริงๆในทุกๆวัน เราจะคุ้นเคยกับมันครับ เราอาจจะยังไม่ได้ แต่ถ้าเป็นวันที่หลักร้อยก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งร้อยจนถึงวันที่สาม สี่ ห้าร้อยเนี่ย เราจะเริ่มรู้อะไรบางอย่างได้ดีขึ้น เกี่ยวกับการหาเงินเนี่ย มันคือการทดลองการเรียนรู้ มันคือการสร้างสรรค์ใหม่ๆ ถ้าผมแนะนำได้ผมก็จะบอกว่ามีเงินหมื่น อยากให้ลงแค่หลักร้อยก็คือไม่เกินเก้าร้อยบาท มีเงินร้อยก็ไม่เกินเก้าบาทอะไรประมาณนั้นนะครับ ลงทุนอย่างนั้นเพราะการที่เราไปทำเนี่ยมันคือการไป ไปฝึกฝีมือเราไปฝึกสมองเรานะครับ การที่เราไปเปิดโลก ถือว่าเป็นการพัฒนากิจกรรมก็ได้ มีคนที่ชวนเราลงทุน ผมเคยเห็นนะครับ คนชวนคนลงทุนกับบิตคอยน์ประมาณว่า เฮ้ยลงทุนเต็มที่เลยนะ แน่นอนมีคนที่ได้ แต่ก็มีคนที่เสีย แล้วบางคนที่เสียเนี่ยเขาเรียกว่ากึ่ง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 ล้มละลาย น่าสงสารเขานะ ทำไมไม่แนะนำว่าเอามาแค่ครึ่งนึงก็ได้ จัดสรรปันส่วนเงินมาลงก็ได้ แต่แต่ผมไม่แนะนำนะครับในเรื่องบิตคอยน์เนี่ยไม่เคยแนะนำเลยนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเจ้าสัวจะเกิดเมื่อไหร่ครับ ก็คือคนที่เริ่มไปถึงหลักพัน แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นวันที่เจ็ดร้อย วันที่แปดร้อย วันที่เก้าร้อย วันที่พัน มันจะเกิดลักษณะที่ผมบอกว่ามันจะไหลลื่นขึ้น มันจะทำได้ง่ายขึ้น เพราะว่าวันนั้นน่ะฝีมือเราเต็มแล้ว เงินเราก็มีแล้ว connection แบบคนที่เรารู้จักอ่ะมันก็มีแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกว่าแค่เรื่องเงินนะครับอ่ะถ้าถามว่าดามทำอะไรอ๋อผมต้องการที่จะ ทำตัวให้ดีครับ จากนั้นเนี่ย ไปเจอกับคนที่ทำตัวมาดีแล้ว แล้วเรามาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งนั้นเนี่ย จะเป็นพลังบวกหรือพลังดีหรือพลังดึงดูดที่มันดีเนี่ย จะดึงดูดสิ่งดีๆมาหาพวกเรา ยิ่งยิ่งขึ้น แล้วพอผมทำแล้วเนี่ย ผมจะไปช่วยคนอื่น ช่วยคนที่สนใจอยากจะมาลองทำแล้วคนที่ที่ผมจะช่วยนะ ต้องบอกด้วยว่า พอเป็นพวกพ้องที่ไปถึงจุดดีแล้วเนี่ย จะไปช่วยคนอื่นให้ไปถึงจุดดีได้ สิ่งที่ผมจะทำผมผมเรียกมันว่า การสร้างลูกโซ่ของการช่วยเหลือกัน ปฏิกิริยาลูกโซ่ของการทำบุญของการทำดี ของการที่คนเราเนี่ยไปช่วยเหลือกันให้ดียิ่งขึ้น ประมาณนั้นครับ ฝากให้ไปลองนึกดูว่าเราจะทำอะไร ถามว่าเราดามขาดอะไรทุกวันนี้อ๋อผมขาดครับพี่ ผมขาดคนแรก ที่จะมาร่วมแบบนั้นกับผม คือผมเป็นคนหนึ่งละ ขออีกแค่คนหนึ่ง พลังของการร่วมกันเนี่ย มันจะมีพลังดึงดูดมากขึ้นที่บอกว่ามันเป็นแบบทวีคูณ บางคนฟังว่าเอ้ยอาจจะไม่เข้าใจเหตุผลข้อเดียวครับ ไม่ได้ทำการบ้านจากเกมอื่นมาพอสมควร ถ้าทำมาพอสมควรแล้วจะแบบ จะรู้เลยว่าอ๋อพี่ครับผมไม่สามารถสั่งให้พี่ได้ว่าพี่จะต้อง วันที่หนึ่งเนี่ยจะต้องไปเริ่ม เริ่มนึกแล้วไปทำในสิ่งที่นึก ผมไม่สามารถบอกพี่ได้ แต่พี่ๆที่ไปทำแบบนั้นนะครับนึกแล้วไปเริ่มต่อเนื่องได้จริงๆถามว่ามันเหนื่อยไหมบางอย่างมันเหนื่อยครับพี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปหาเงินนะผมไม่ได้บอกว่าให้ไปทำงานนะครับพี่ แต่สิ่งอะไรล่ะที่มันจะดีที่สุดที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของเราอะแล้วเราไปนึกแล้วเราไปทำมันให้ต่อเนื่อง นี่อาจจะถือว่าเป็นสูตรสำเร็จเลยก็ว่าได้นะครับขอบคุณครับ